สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์นะ น้องจ๊ะจ๋ารีวิวในซองนะคะ วันนี้พามาชม Vios ไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ด้วยนะคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Entry นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะท่านผู้ชม ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แต่ได้ไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะ ไม่คุ้มก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว วันนี้เอามาให้ชมสวยๆนะคะ กับทะเบียน แปดศูนย์ห้า ค่ะท่านผู้ชม คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนที่มัน หกพันแปดร้อย บาทนะคะ ฟรีดาวน์ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ราคานี้ลูกค้าสามารถออกรถคนเดียวจบแบบไม่ต้องค้ำนะคะ ไม่ต้องใช้งบดาวน์นะคะ บัตรประชาชนหนึ่งใบถือมาหาจ๊ะจ๋าเอารถไปขับได้เลยนะคะ ตัวรถสวยนะคะ เป็นรถหน่วยงานค่ะท่านผู้ชมนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะ maintenance ตลอดนะคะ และได้เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะคะ ดูความสวยของตัวรถนะคะ ดูได้เลยไฟหน้าสวยๆนะคะ สีนี่กริบมากเลยนะคะที่เพชรยนต์เราขายรถเกรด A เกรดเดียวนะคะ ไม่มีเกรดอื่นผสมนะ วันนี้น้องจ๋ามาอยู่ในช่องคือแบบว่ารถแน่นมากนะคะ รถเยอะจริงๆนะคะ เรารอเปิดสาขาที่สามสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะ ใครตามหา Vios อยากได้รถไมล์น้อยสภาพดีนะคะ ไม่ควรพลาดคันนี้ค่ะนะคะ ตัวรถสวยรถเดิมราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ล้อแม็กอัลลอยเรียบร้อยกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้า ฟิล์มติดให้แล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมมาพร้อมภายในที่ดูสวยสดงดงาม สภาพสอดคล้องกับไมล์เพียง สี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะ โอ้โห คันนี้คุ้มมากค่ะลูกค้านะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ได้พวงมาลัยสวยเดิมนะคะ ในส่วนตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นก็จะได้ในส่วนของ Air Analog นะคะ คอนโซลเกียร์ยังดูสดดูใหม่นะคะ รถไม่มีช้ำนะคะ ตัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีถอด สภาพสวยเดิมมากเลยนะคะท่านผู้ชมนะ น็อตคานเสา B เสา A สภาพสวยสภาพเดิมนะคะ รายละเอียดโครงสร้างสวยเดิมใหม่มากนะคะ มาพร้อมกับตัว Headroom ที่อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบ นะคะ แล้วก็ตัวเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะแท้เบาะเดิม เบาะสวยใหม่น่าใช้งานค่ะนะคะ ตัวรถสวยสดนะคะ ภายในนะคะ ด้านหลังนะคะ ที่ตรงเบาะเนี่ยนะคะ เชื่อว่าน่าจะไม่มีการใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะ รถสวยมาก อยากให้ท่านผู้ชมมาดูด้วยตาตัวเองนะคะ อยากให้มาสัมผัสทดลองขับด้วยตัวเองว่ารถคันนี้ไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน ของจริงนะคะ ดูนะคะ แก็บด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายยังใหม่ๆสวยๆอยู่เลยนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของ เซ็นเซอร์ถอยมาแล้วนะคะ ลูกค้านะ คันนี้คุ้มมากนะคะจ๊ะจ๋าบอกเลย คุณลูกค้าถ้าตามหา Vios อยู่นะคะ ราคาไม่เกิน สามแสนห้าหมื่น จ๊ะจ๋าแนะนำเป็นคันนี้มาเอาไมล์น้อยไปก่อนนะคะ มาเอาไมล์น้อยได้เปรียบกว่านะคะ ลูกค้านะ รถจ๊ะจ๋าคัดคุณภาพแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดนานสนใจรีบ inbox เข้ามามาเอารถสวยๆได้เลย รถจอดอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ นะคะ ที่เปิดนะคะอ่าที่กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ลูกค้านะมีหมวกกันลื่นไถลนะคะ ช่องแอร์ดูสวยดูสดนะคะ พวงมาลัยไม่มีถลอกนะ สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ สภาพตรงปกจะจะใช้กล้องสดในการรีวิวนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ยังกังวลเรื่องคุณภาพรถลูกค้าพาช่างมาตรวจสอบได้เลย แต่ว่าน้องจ๊ะจ๋าจะมีการตรวจสอบ inspector ให้อีกนึงนะคะสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะคะรถพร้อมใช้พร้อมขับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเรารับประกันว่ารถไม่มีชนนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมนะคะ วันนี้เอามาให้ชมแบบจุกๆเลยนะคะ อยู่ที่เสรีไทยซอย หกสิบแปด ค่ะท่านผู้ชม Vios ถือว่าหนึ่งรุ่นที่คุ้มนะคะ ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ได้รถเก๋งไปขับไปใช้งานทำมาหากินต่อยอดธุรกิจได้เลยนะคะ ไปขับวินขับแก๊ปนะคะ หลังเลิกงานนะคะ หาอาชีพเสริมรายได้เสริมนะคะ มาเอาตัวรถสวยๆไปขับแบบนี้น้องอาจ๋าแนะนำนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ สนใจติดต่อติดต่อน้องอาจ๋าเข้ามานะคะ คันนี้โอ้โห หายากนะสำหรับ Vios นะรถหน่วยงานไม่สี่หมื่นเจ็ดถือว่าหายากแต่คันนี้ก็มีเข้ามาให้เราเลือกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ ค่ะนะคะ มาชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันนะคะ กับเครื่องยนต์นะคะ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องยนต์นะคะเบนซินล้วนไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะคะ ไม่มีรอยซึมรอยหยดน้ำมันเครื่องนะคะฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะคะท่านผู้ชมนะคะ ด้านหน้านะคะดูสภาพสวยเดิมนะคะกิ๊บล็อกต่างๆ ตัวคันแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ สภาพดูสดใหม่มากนะคะ สีลูบไปนะคะ ไม่มีสากมือไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีนะคะ ดูรายละเอียดตัวรถชัดเจนนะคะ กระบอกโช้คเบ้าโช้คนะคะ สติกเกอร์คำเตือนมอกตัวน็อตกับยึดเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ ฝาแท่นเครื่องนะคะ ไม่มีรอยผิดปกติแต่อย่างใดนะคะแบตเตอรี่จะจ๋าเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ก่อนส่งมอบนะคะ คันนี้ต้องเปลี่ยนให้ลูกใหม่นะคะ เพราะว่าลูกเดิมปี หกหก นะนี่ อันนี้เปลี่ยนให้ลูกใหม่เลยจ้าจ๋าชัดเจนในคลิปเลยนะคะท่านผู้ชมใครยังกังวลใครยังอยากได้รถมือสองขับในสภาพไมล์สี่หมื่นเจ็ดพัน สภาพตัวรถสวยตรงปกไม่จกตาแบบนี้ ติดต่อหาน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เข้ามารับรองว่าคุณลูกค้าไม่ผิดหวังในการติดต่อเข้ามาแน่นอน และที่สำคัญนะคะรถของน้องอาจ๋าเนี่ยสามารถเช่าซื้อได้ทั่วประเทศนะคะท่านผู้ชมนะคะ น้องอาจ๋ามีไฟแนนซ์นะคะ ไปหาคุณลูกค้าถึงที่ถึงหน้าบ้าน ลูกค้าดูคลิปน้องจ้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ตามอยู่ในประเทศไทยน้องจ้าจ๋ามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น น้องจ้าจ๋าอยากให้คุณลูกค้าเข้ามาเลือกรถตัวจริงด้วยตัวเองจะได้เห็นความสวยสมบูรณ์แบบว่าน้องจ้าจ๋ารีวิวเนี่ยตรงปกกับที่น้องจ้าจ๋ารีวิวหรือไม่นะคะคุณลูกค้ามาเลือกชมได้เลย หรือว่าอยากจะเอาอัลติสน้องจ้าจ๋าก็มีให้เลือกสีขาวนะคะ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ตัวเลือกเยอะแบบนี้ไม่ควรพลาด เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ มาเลือกได้เลย Vios ของน้องจ๋ามีให้เลือกในสต็อกประมาณ หกสิบคัน นะคะ รับรองมีทุกสีอยากได้ราคาเท่าไหร่ไม่ยังไง มาเลือกได้เลย คัดสรรกรองคุณภาพให้คุณลูกค้าได้แล้วนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ วันนี้น้องจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครสนใจ อย่าลืมโทรเข้าหาน้องจ้าจ๋านะคะ เบอร์โทรน้องจ้าจ๋าสามารถ add ไลน์ได้กลิ้งกลางสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้จ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ